หนุมานชาญสมรหนุมานชาญสมรเรียกสปีตัวนอนผู้บุญพระนารายณ์ หนุมานเล่ามีคาถานุมานนั้นเป็นเท้าลูกจะเชิญเสด็จมา พระยาหนุมานพระยาหนุมานลูกอัญเชิญและเสด็จลูก วิงวอน ลูกอัญเชิญพระยาหนุมาน พระยาวานอนพระยาวานอนลูกอัญเชิญและเสด็จมา ว่าเจสีรามว่าเจสีรามเจสีรามเจสีราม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 สีดา พระยาองค์พล พระยาองค์พล พระยาสุมภูพานลูกอัญเชิญและเสด็จมา ว่าด้วยฤทธาว่าด้วยฤทธาแห่งองค์พระยาวานอน เจสิรามพระเจสิราม รามรามสีดา ยกพลโยธา ยกพลโยธาพระยาวานอนและเสด็จมา ว่ารามรามรามว่าราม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 สีดา ยกพลโยธา ยกพลโยธาพระยาวานอนลงมาประทานพรให้อธิพี เปิดโชคและเปิดชัยเปิดโชคและเปิดชัยพระยาวานอนและเปิดโชคชัย โอ้โอ้โอ้ มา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  มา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 ลูกอัญเชิญพระยาวานอน ยกพลโยธา ยกพลโยธา ยกพญาวานร เอาพวกวานรลงมา ว่าเชิญ เชิญ เชิญ ว่าเชิญ เชิญ เชิญ เชิญพญาวานร มาแล้วประธานพร มาแล้วประธานพร พญาวานรอยู่ไหน ฮะ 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 หนุมาน ว่าฮะ ฮะ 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 ว่าฮะ ฮะ หนุมาน ว่าโอ้พระหนุมาน ว่าพาลงกา ว่าจุติลงมา ว่าเชิญหนุมาน องค์ศรีหนุมาน ว่านามา ว่าองค์ศรีหนุมาน พญานาคเสด็จลงมาประทานพร ว่าเจศรีราม ว่าเจศรีราม ราม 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 ศรีราม ว่าองค์หนุมาน ว่าองค์หนุมาน หนุมานพลัดลงลงกา องค์ศรีหนุมาน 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 ลงมาประทานพร วันนี้ยกพลโยธา อุ้มพญาหนุมานผ่านลงกา องค์จุติรงค์ สวาหะ นะมะพะทะ Namo Puthaya หนุมานะวิวังคังหะ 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 ประทานพร ปุกปุกปุก ว่าปุกปุกปุก ว่าปุกปุกปุก ว่าปุกหนุมาน หนุมานะ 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 เสด็จลงมาประทานพร ว่าพญาวานร พญาสุครีพ องค์ชมพูคาน ได้เสด็จลงประทานพร ขอพระสิทธิประทานพรเป็นมหาบารมีด้วยเถิดเจ้าข้า เอามาให้หน่อย เอามาให้เพื่อนเขาหน่อย
มันเป็นจั่งใดกันเนาะ
มีปัญหากันบ่
มันเป็นหยังคนละอย่างกันบ่
ตกลงกันบ่ไโอ้ย
หลังจากที่นะคะ พระเทพสุวรรณนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาต
เอา ว่าเลยเอาเตรียมตัวเลยนะครับ เอาฟัดมา
เดี๋ยวให้พ่อขอให้พ่อ
เราก็ตั้งจิตตั้งใจกันนะครับฝากสินบาทฝากสินบนสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นะครับ ผู้เป็นประธาน
ถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนกุมารถอยก่อนลูก ดีแล้ว
เอาลูกหลานลูกหลานมาเด้อลูกหลานเด้อ
ลูกหลานทุกคนนะคะลูกศิษย์ด้วยลูกหลานด้วยนะคะ
ทีนี้ถือว่าบางครั้งบางคราวนะคำพูดคำจาของเรามันไม่หลุดไม่พ้น นะครับที่เราตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะครับต่อเทพไทยเทวาองค์ครูบาอาจารย์บางทีพลาดพลั้งโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับคำกล่าวต่างๆเดี๋ยวพ่อคุณจะได้บอกกล่าวนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธไม่ว่าจะเป็นพระธรรมไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เทพไทยเทวาองค์ครูบาอาจารย์ที่เรารู้ที่มีตัวตนก็ดีที่มีญาณทิพย์ก็ดีนะครับที่มีจิตทิพย์ก็ดีหรือที่มีรูปปั้นที่เรารู้นามก็ดีไม่รู้ก็ดีบางทีเราเห็นรูปปั้นเราก็ยกมือสาธุขอให้ผู้ขานี่ให้สำเร็จให้สำเร็จผู้ขาที่ขอนำพวงมาลามาไล่มาถวายแต่บางครั้งบางคราวเราไม่ได้เราลืมไม่ได้มาถวายแต่วันนี้ถือว่าพิธีกรรมพิธีการพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระอุทัยได้จัดสิ้นสมบูรณ์แล้วครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันมาก่อนลูกมาก่อนลูกเด้อ นะครับลูกหลานทั้งหลาย คือห่วงหมอนห่วงแต่หมอนเนาะ มาฝากอโหราก็ได้หมอนน่ะ ป้าไปปาโป่งบ่ เอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทพพรหมเทวาบูชา บิดามารดาบูชา เสื้อเมืองทรงเมืองหลักเมืองบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ท้องพระโรง องค์การพิธีณที่นี้ทั้งรูปปั้นรูปเหมือน องค์เทพองค์พรหม ศาลเจ้าที่ศาลเจ้า ศาลเจ้าทาง ศาลปู่ย่าศาลบ้านศาลเมืองตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ณหอครูที่นี้ข้าพระเจ้าชื่อตัวเองนามสกุลตัวเอง หากได้พูดไป พลั้งปาก แก้แล้วก็ดี ไม่แก้ก็ดี ในการบนบาน ในการบนกล่าว ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทุกที่ทุกทาง ทุกทิศทุกที่ ในธรณี และสถานที่นี้ ข้าพระเจ้าสำนึกผิดแล้ว จึงได้ร่วมบุญ ร่วมกุศล จัดเครื่องบวงสรวง ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ในวันนี้ด้วยพิธีกรรมพิธีการ ที่ข้าพระเจ้าได้จัดหา ได้จัดซื้อ มีส่วนร่วม ปัจจัยน้อย ปัจจัยมาก ตามกำลังศรัทธา วันนี้ข้าพระเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพระเจ้าได้บนบาน ได้พลั้งปาก พูดไว้ ณ ที่หนึ่งที่ใด ขอให้พิธีวันนี้เป็นการตัดสินบาท ภาพสินบน จากคำพูดของข้าพระเจ้า ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพระเจ้า จงรับรู้ จงรับเห็นในการกระทำของข้าพระเจ้าในวันนี้ ขอจงให้ข้าพระเจ้าได้หลุดคำปาก ได้หลุดคำสาบาน ได้หลุดคำบนบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่ธรณีที่นี้ จงเป็นพยานให้ข้าพระเจ้าหลุดพ้นจากคำปาก จากคำพูด ให้ขาดกันสิ้นจนบัดนี้เถิดเจ้าข้า ขอบารมีจับเลยครับ จับต่อๆ กันครับ องค์ครูบาอาจารย์ของเราจะนำติดตัดสินบาทผ้าสินบนให้นะครับ ให้หลุดจากปากคำพูดคำจาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นชาย พุทธังหลุด ธัมมังหลุด สังฆังหลุด หลุดเลย Namo Puthaya ประสิทธิเม เอา สาธุ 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 ออกจากสถานที่เด้อ นะครับ ออกแว่นเทียนเด้อ
ดูงามสะอาดเขาทำถวายแม่นพมาศ พระแม่บายศรี พระแก้วทั้งห้า เบญจกัลยาณี อัปสรเทวี ศรีรัตนา ชั้นที่สาม ดูงามเอมอิ่ม เขาทำถวายพระแม่กวนอิม พระแม่อุมาสรวาตี ลักษมี สุชาดา พระนางศรัทธาพระทุมมาวตี ชั้นที่สี่นั่นแกะเป็นลายนัชลุเขาทำถวายพระวิษณุ ผู้เรืองสี พระเสือเมืองทรงมาเรืองฤทธีกฤษณะภูมิองค์พระกษัตริย์ตา ชั้นที่ห้า ดูงามเด่นชัดเขาทำถวายองค์พระสยาม ผู้เรืองสีอนันตนาคาพระนางพระมุนีพระพิฆเนศทรงสีพระขันธะกุมารชั้นที่หก ดูงามละไมเขาทำถวายองค์พระนารายณ์ผู้เก่งกล้าปราบมารอำมหิตนะ เรื่องรุ่นทาเพราะได้รับพรมาจากองค์อมรินทร์นะ ชั้นที่เจ็ดนะดูงามเบิกบานเขาทำถวายพ่อพระการ ต้นบัญชีท้าวเวสสุวรรณโลกบาลทั้งสี่องค์พระมา ตุลีพระหลักเมืองเลืองชัยชั้นที่แปดนะดูงามสวยสมเขาทำถวายองค์พรหมดูงามสดใสสีพักแปดก่อนบวรฤทธิไกลขจรขจายไปด้วยบารมี ชั้นที่เก้า สุดท้ายนี้นะเขาทำถวายพระศิวะ ผู้เรืองสีนุ่งงามโชติช่วงเหมือนดังพวงมาลีทั้งเก้าชั้นนี้เขาทำถวายเทวา ใบสีบัลลังก์นั้นที่ตั้งเคียงคู่กับบายสีบรมครัวดูงามโสภาใบสีปากชามก็ดูงามตา บายสีพรหมมีค่า อันนั้นจะทำสิ่งใดก็อยู่ที่ใจเราตั้งจะทำสิ่งใดอยู่ที่ใจเราตั้งพี่น้องทุกท่านอยู่กันพร้อมหน้าที่มียานในจำกันไว้เถิดนะช่วยกันอุตส่าห์ประคับประคองมันสวดมนต์ ภาวนา รักษาศีลสัตย์ยึดถือปฏิบัติจะได้ รวมลงช่วยกัน
ฟังรับคนนะ
ช่วยกันเสริมสร้างตามบรรดาร่างทรงให้สังขารทุกพระองค์ทรงเจริญยิ่งวัฒนา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
มาอย่างเดียวเด้อ นอกตั้งแต่นั่งเล่นฮอด
Sesaṃ maṅkarājā ca. Iminā.